เออ
ยำให้ละเอียด
นี่
ถ้าไม่ละเอียดเนี่ยแสบคอ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
แสบคอ
เออ
ก้านไอใบสะเลดเม็ดกีตา
เนี่ย เออ <laughs> ตามตำราเลยเออ
เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แหละ
เออ
เอาดีเลย
เออเออ
มันไอ้เหี้ยมัน แต่ก่อน สูบซาเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายนะเว้ย
อืม
แต่ก่อนมันไม่มีตรวจฉี่ตรวจอะไรด้วย
อืม
แต่ว่าอย่าไปตอนนี้มันนี่มันก็ไม่ถูกมันก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยแค่นี้เราจะได้โปร่งๆหา
อืม ใช่
มันไม่ดีมันถามว่าคนถ้ามันชอบมันก็คือชอบอะไรจะไปห้ามไม่ได้หรอก
เออ ใช่
มันก็ต้องแล้วแต่คนไปเนี่ยแต่ถ้าเสพไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลเสียกับเราหรือเปล่าเราต้องคิดเอาเองอะทีเนี้ยเราต้อง แล้วแต่มึงอะอยู่ไง แต่กูโป่งบอกก่อน <laughs> กูโป่งกูไม่เอาแล้ว
เออ
ก็เรื่องเนี่ยแหละเรื่องเล่าสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังว่า ซูมหน้าดูตัวนี้
ไม่ได้หรอก
ซูม
แต่เสื้อดูแต่ฝากเสื้อนี่เสื้อ
เสื้อกูนะที่อ๋อนี่เลยเพิ่งทำมาใหม่เลยนี่ดู
เออ นี่นี่เออ เออ นี่ นี่ นี่
เป็นโลโก้กูเลยโลโก้นี่เลย นี่นะข้างหลังนะถ้ามึงดูข้างหลังแล้วมึงจะร้องเลยนะ
เออ เอามาหันมา
กรรไกรตะไบ หรืออะไร
เออ
มึงจะเอาอะไรหรือเปล่า <laughs> นี่ข้างหลังกรรไกรตะไบอะ
เออ
อิงครัตบุญสาลี
โอ้ยปักเยอะด้วยว่ะ
ตัวเล็กๆสีเขียวท้อนแสง
เยอะด้วย เออ
ข้างๆแบบว่าตลกทุกเวลา
อ่า
ข้างซ้ายมาเลยรถซื้อแกงจะไปแรงได้ไง
เฮ้ยสนใจถ้าสนใจนี่ทำไง
ฝากด้วยฝากเสื้อไว้ด้วยนี่
เออ
ถ้าสนใจก็ add เฟซไปเลยเดี๋ยว
เออ ราคาคุยกัน ว่า
เดี๋ยวจะถูกจะแพงหรืออะไรก็ว่ากันอีกที
เออ โอเค
ไอ้แต่เสื้อก็ดีอยู่ไม่ได้ขี้เหร่หรอก
เฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวแล้ว
กูใส่ยังหล่อเลยขนาดหน้ากูเหี้ยกูใส่ยังหล่อ <laughs>
เออกูเอา <laughs> กูเอาตัวหนึ่งเออ
เจอโอเคเพื่อน
จัดไป